สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปชมเทศกาลสักการะพระธาตุยาคูที่จัดขึ้นในวันที่ 6-16 กุมภาพันธ์ จะพาทุกคนไปดูว่าในงานมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย อันดับแรกคือต้องไปหาที่จอดรถกันก่อนนะคะทุกคน คือทางเข้าคือรถจอดกันเยอะมาก ทั้งนอกงานในงาน นี่แดดร้อนมากนะทุกคน นี่ก็ขี่วนไปหาที่จอดกันเลย ไปเรื่อยๆนะคะ แต่คนเยอะจริงๆนะทุกคน แบบว่าขนาดอันนี้เราไปกันกลางวันนะประมาณบ่ายๆ อันนี้ขอประชาสัมพันธ์ไปยังคนที่อยากมาเที่ยว ที่พระธาตุยาคูนะคะ อันนี้จะตั้งอยู่ณโบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยาง พระธาตุยาคูตำบลหนองแปน อำเภอกำลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้ก็คือจะเป็นงานใหญ่ประจำปีที่ทุกคนรอคอย แล้วก็พร้อมสัมผัสบรรยากาศสุดประทับใจของทะเลทุงอีสานนะคะ ที่เต็มไปด้วยสีสันและเอกลักษณ์วัฒนธรรมพื้นถิ่น พร้อมกิจกรรมหลากหลายอาทิเช่น สักการะพระธาตุยาคูเพื่อเสริมสิริมงคล ชมทะเลทุงสุดอลังการ ศิลปะผ้าทุงพื้นบ้านอีสาน แล้วก็จะมีจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ ท่ามกลางโบราณสถานและธรรมชาตินะคะทุกคน แล้วก็เต็มไปด้วยการริมรสอาหารพื้นบ้านอร่อยเด็ด แล้วก็ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ มีช็อปสินค้าชุมชนและก็งานฝีมือสุดพิเศษ มาร่วมเช็คอิน กินช็อปเที่ยวสนุกสนานในบรรยากาศวิถีอีสานแบบดั้งเดิม แล้วพบกันที่งานได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็จะบรรยายการไปของวันนี้ให้ทุกคนดูนะคะว่าในงานมีอะไรกันบ้าง ที่เห็นเห็นนี่ก็คือจะเป็น ทะเลทุงหลากสีนะคะทุกคน ที่ชาวบ้าน รวมกันทำงานฝีมือนะคะ มาถวายพระธาตุยาคูของเรานั่นเอง อันนี้ก็คือ slow แบบ เอา feel มากเลยทุกคน แต่ว่าสีทุงคือแบบสวยมากเลยนะทุกคน คือแบบเป็นงานฝีมืองาน handmade เลยก็ว่าได้ นี่ก็จะพาทุกคนไปชมตัวเจดีย์ตัวพระธาตุที่เขาเรียกว่าพระธาตุยาคูกันนะทุกคน อันนี้จะเป็นพระธาตุที่เป็นโบราณสถานทางตอนเหนือของเมืองฟ้าแดดสงยาง คาดว่าจะสร้างราวสมัยธาราวดี ช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 นะคะ ชาวบ้านเชื่อกันว่าพระธาตุยาคูเป็นที่บรรจุอัฐิพระเถระผู้ใหญ่ผู้ตั้งหมู่บ้านที่ชาวเมืองเคารพนับถือ เนื่องจากคำว่ายาคูเป็นคำเรียกสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ของภาคอีสานโบราณ ซึ่งเมื่อพระสงฆ์รูปใดเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติดี มีคุณธรรมและบวชมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 พรรษา ชาวบ้านจะนิมนต์มาทำพิธีฮึดสงฆ์จากนั้นก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นยาคู ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าพระธาตุยาคู ที่เป็นโบราณสถานที่ไว้ให้ชาวบ้านหรือว่าคนท้องที่ได้สักการะบูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะทุกคน อันนี้คือเราก็เดินเข้ามาจุดที่ไว้ช็อปสินค้านะคะทุกคนคือตระการตามากทั้งของ OTOP ของพื้นเมืองของพื้นบ้านอย่างเงี้ยคือดูสิทุกคนดูหมอนยังทำเป็นตัวไดโนเสาร์ที่เป็นของแบบ signature ของจังหวัดเลยนะทุกคน นี่ผ้าไทยผ้าไหมแพรวาก็มีแต่แบบสวยๆนะทุกคน ถ้าใครชอบแบบงานแบบนี้ก็คือทุกคนสามารถไปเดินช็อปดูได้นะคะ ใครชอบพวกกลุ่มผ้าไหม นี่ของกินก็มีนะคะ ของกินคือเยอะเหมือนงานกาชาดงานประจำปีเลยนะทุกคน ของกินของช็อปนี่เยอะมาก คือถ้าใครไปคือต้องพกตังค์ใส่กระเป๋าไปเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่ามีแต่ของน่ากินทุกคนดูสิ เยอะมาก นี่คือผลงานที่กลับบ้านนะคะทุกคนของกินเต็มไม้เต็มมือหมดเลย